สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงการเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วมาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดมาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด จะมีอะไรเกิดขึ้นไพ่ใบแรกได้ไพ่ เอ่อ เจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงนี้คุณอาจที่จะทำอะไรที่ต้องต้องเข้าไปร่วมกับองค์กรต่างๆ หรืออาจที่จะทำอะไรที่จะต้องทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะนะคะ แต่ว่าคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำ ถ้าจะคิดทำอะไรคุณสามารถที่จะนำทีมให้ประสบความสำเร็จได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภเป็นช่วงจังหวะที่หนึ่งมีเกณฑ์เดินทางบ่อย สองงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาหรือต้องใช้ปากอย่างเช่นบางคนก็อาจจะอย่างเช่นเป็นนักร้องก็ใช้ปากไหมนะคะ อย่างเช่นเป็นนักพูดก็ใช้ปากไหม อย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์ก็ต้องใช้ไหม เช่นเดียวกันนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด การใช้เปล่งวาจาต่างๆนานาออกมา เรียกว่าทำให้คุณดูคุณโดดโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยเขาบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเครียดๆนะ ในช่วงเดือนตุลาคม เนื่องจากว่าคุณตั้งเป้าของความสำเร็จสูงเกินไปสักนิดหนึ่ง ดังนั้นจริงๆแล้วคุณสำเร็จแหละ เพียงแต่ว่ามันสำเร็จไม่ตรงตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้คาดหวังไว้หรือกำหนดเอาไว้ แต่มันเป็นการสำเร็จที่เรียกว่าสำเร็จไปตามธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับกับสิ่งที่ <coughs> กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติตรงนี้นะคะว่าอ๋อเราสำเร็จได้เท่านี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเราจะไม่เครียด เราจะไม่ท้อ อย่างน้อยๆ เราก็ประสบความสำเร็จ อย่าตั้งเป้าสูงมากเกินไป ด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจในเมืองไทย มันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ มันย่ำแย่อยู่นะคะ ไหนจะเรื่องราวต่างๆ นานาที่จะเข้ามากระทบทั้งในบ้าน ในบ้านเราประเทศไทยทั้งต่างประเทศ เขาก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ยิ่งมีคนประโคมประโคมข่าวว่าจะมีอะไรนะ สงครามโลกครั้งที่สามซึ่งมาดามก็ ไม่รู้นะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้ก่อนแต่ทำให้คนวิตกจริตได้นะคะดังนั้นไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สามดาบไพ่สามดาบเขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายหรือคาดหวังสูงเกินไปจะทำให้ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้เพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติของมันจะมากจะน้อยถือว่าอย่างน้อยๆฉันก็ยังได้ถ้าคุณไปตั้งเป้าสูงคุณจะผิดหวังเพราะผิดหวังคุณก็อาจจะหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์หัวเสียง่าย <coughs> สติแล้วก็สติสัมปชัญญะในการที่จะพูดอะไรหรือการตัดสินใจมันจะลดลงเพราะความเครียดมันจะเข้ามาครอบงำนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเขาบอกว่าถ้าสลัดความเครียดสลัดความทุกข์ใช้สติปัญญาให้ละเอียดรอบคอบคุณสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวในด้านหน้าที่การงานก็ดีแต่ในเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะคนโสดอาจจะได้แต่งงานนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคนที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักผิดหวังกับเรื่องความรักมาแล้วมาเจอเราก็จึงทำให้มาลงเอยลงเอยกันได้อย่างง่ายดายนะคะสามารถมีความสุขได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าถ้ามาพูดถึงเรื่องงานเขาบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายความสามารถแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จคุณทำได้คุณเป็นคนเก่ง แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกช่วงนี้มีเสน่ห์มากเลยนะชาวราศีพฤษภ จึงมีคนเข้ามาถ้าคนโสดไม่เป็นไรแต่คนมีคู่แล้วคนที่มีคู่คนที่เอ่อ มีคนคุยอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วอะต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาเขาพูดเก่งนะหวานล้อมดีเลยทีเดียวเดี๋ยวจะไป <coughs> ขออภัยนะคะเดี๋ยวเราจะไปหลงคารมเขาซะเปล่าๆไพ่ใบต่อมาได้ราชินีดาบ ราชินีดาบเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่งที่เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมฉันไม่เคยชอบฉันชอบทำอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียวจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและดีกว่าด้วยซ้ำและเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณมักจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นเพราะฉะนั้นจึงอยากทำอะไรคนเดียวเพื่อ ทดสอบความสามารถท้าทายความสามารถของคุณมากกว่าที่จะมาทำอะไรร่วมกลุ่มกันการทำอะไรคนเดียวในที่นี้ <coughs> บางครั้งบางที การที่เราจะทำอะไรคนเดียวเราก็ต้องดูด้วยว่า ต้นทุนเรามีมากมีน้อยแค่ไหนหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยได้รับผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหนหรือสำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการต้นทุนมีอยู่แล้วแต่พอทำลงไปแล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันอาจจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้น้อยนะ ไม่ตรงตามเป้าหมายไม่ตรงตามความคาดหวังไว้อาจจะผิดหวังเสียใจเล็กๆกับการที่เรียกว่า ลงทุนไปแล้วทำไปแล้วได้เงินแค่เพียงน้อยนิด เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เออเดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญรับมือกับสิ่งนี้อย่างไรเพื่อให้มันเฮงมันปังมากยิ่งขึ้น จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ หกถ้วยหกถ้วยเขาบอกว่า ไพ่ใบนี้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน แต่ถ้าคุณไปอยู่ใกล้คนที่เด็กกว่านะ หรือคนที่ด้อยกว่าคุณนะ คุณต้องให้การช่วยเหลือสนับสนุนคนที่ด้อยกว่าคุณ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภหนึ่งนะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนที่มีศักยภาพเหนือคุณ ช่วยเหลือคุณอย่างเป็นห่วงเป็นใยแต่ในกรณีอีกในกรณีหนึ่งสำหรับคนที่ <coughs> สำหรับคนที่เอ่อ ต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็จะได้รับความช่วยเหลือ มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในยามที่คุณลำบากขัดสนหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่เด็กกว่า คุณจะเป็นฝ่ายให้การช่วยเหลือนะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ราชินีเหรียญ อืมเขาบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามธุรกิจที่คุณเริ่มต้นใหม่ๆ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโต มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ใครที่กำลังคิดจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือมีคนมาชักชวนให้ไปทำอะไรร่วมกลุ่มกับเขา ร่วมองค์กรกับเขา ซึ่งมันเป็นงานท้าทายความสามารถ หรือมันเป็นงานใหม่ๆที่มันจะเข้ามาบอกได้เลยว่าเมื่อเรารับตกปากรับคำไป นั่นหมายถึงเงินก้อนโตที่จะไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชาดาบ ไพ่ราชาดาบบอกถึงการที่เรียกว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรคนเดียวก็ได้ เพราะราชาดาบติดอยู่กับราชินีดาบ คุณสามารถทำอะไรคนเดียวก็ได้ คุณสามารถทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะได้ คุณสามารถรับมือได้หมด ด้วยคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ คนรอบๆตัวคุณเขาจะมองว่าคุณมีความโดดเด่นในเรื่องความเก่งความสามารถตรงนี้ พร้อมบวกพร้อมชน ใช้ได้ทั้งพระเดชและพระคุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เพราะฉะนั้น มันจึงส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะลงทุนทำธุรกิจ ก็จะทำให้คุณหมดเงินก้อนโต แต่นั่นหมายถึงว่ามันมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวกับคืนมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าติดกับห้าเหรียญ นั่นหมายความว่า คุณอาจจะมีต่อให้คุณมีรายได้ที่ดีแค่ไหนก็ตาม แต่คุณมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมาก แบกรับภาระความรับผิดชอบไว้ ความรับผิดชอบไว้เยอะมากเลยทีเดียว ดังนั้นมันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้การเงินของคุณสะดุดติดขัดขัดสนไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปใบสุดท้าย ไพ่สรุปใบสุดท้ายก็บอกว่า Wheel of Fortune Wheel of Fortune ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ อย่าเริ่มจากใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาด มันก็จะทำให้คุณเนี่ยหาช่องรั่วช่องโหว่ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันใหญ่ๆ เกินตัวเกินไป มันก็อาจจะมีการผิดพลาดเยอะเกิดขึ้นได้ มันก็จะต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณทำอะไรก็ตาม แล้วคุณมีความกระตือรือร้น มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุน เป็นคนเอาจริงเอาจังกับเรื่องการทำงาน ธุรกิจของคุณมีโอกาสเติบโตขยับขยาย มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น คุณต้องแบกรับงานหนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบก็จะต้องแบกรับหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะทำไหวหรือเปล่า ไพ่ใบ เอ่อ มาดูไพ่การเสริมพลังบวกรับพลังบุญ ใบแรกก็บอกว่าถวายสังฆทาน เอ่อ ถวายสังฆทานหนังสือสวดมนต์นะคะ คุณอาจจะซื้อสังฆทานสักชุดหนึ่ง แต่คุณไปหาซื้อหนังสือสวดมนต์ไว้ จะซื้อสักห้าเล่มสิบเล่มก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าให้ถวายสังฆทานเป็นหนังสือสวดมนต์ในช่วงวันพุธ เราก็กำลังของดาวพุธอย่างเช่น สี่ก็ได้ สิบเจ็ดก็ได้นะคะ ในช่วงวันพุธ วันพุธโชคดีไม่มี ไม่มีอุบาท ไม่มีโลกาวินาศ ไม่มีอธิบดีธงชัยนะคะ ดังนั้นมันก็ต้องไปแก้เคล็ดตรงนี้นิดนึง ซื้อหนังสือสวดมนต์นะคะ ถวายไปกับสังฆทาน ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีในวันพุธ เพื่อเสริมทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีในการที่จะพูดคุยนะคะ เสริมให้คุณ เอ่อ ด้านหนังสือสวดมนต์ เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเรียนรู้ของตัวคุณ ทำให้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในการที่จะพูดจาอะไรออกไป แล้วมันจะส่งผลดีกระทบกลับมานะคะ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า ให้ล้างพัดลมในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วง ยี่สิบนาฬิกา สี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นเวลาดีของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ให้คุณล้างพัดลมซะ การล้างพัดลมเนี่ย พัดลมเวลาพัดเข้าหาเราอะ มันเหมือนพัดโชคพัดลาภเข้าหาเรา ถ้ามันมีสิ่งสกปรกไปกีดขวาง มันก็จะทำให้สิ่งที่จะมาหาเรามันค่อนข้างน้อยเกินไป ดังนั้นทำความสะอาดซะ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ย เสริมเกี่ยวกับเรื่องอธิบดีและธงชัย จะทำให้คุณเนี่ย หนึ่งนะ มีอำนาจวาสนาบารมีในการพูดจาแล้ว ยังทำให้คุณพูดจาอะไรผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ โอ้ ขออภัย ขออภัยค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ ซื้อน้ำเขียวดื่มหรือแจกเด็ก ในวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงจังหวะที่คุณซื้อซื้อในวันอาทิตย์ หนึ่งขวดก็ได้ หนึ่งกระป๋องก็ได้ หรือ หกกระป๋องก็ได้ แจกกินเองสักกระป๋องหนึ่ง อีกที่เหลืออีกห้าแจกไปนะคะ เพื่อเป็นทานบารมี ในวันอาทิตย์ปีนี้ อุบาท เพราะฉะนั้น การที่ซื้อน้ำเขียวแจกเด็กเพื่อเป็นการดับอุบาท และทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีในคำพูดคำจาของคุณมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเป็นมาดาม มาดามคิดว่าสมควรทำ แต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ สุดแล้วแต่ใครจะเชื่อนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ